มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดมีโครงการพลิกโฉมมหาวิทยาลัย University Reinventing ซึ่งเป็นโครงการที่ขับเคลื่อนการที่มหาวิทยาลัยทำงานร่วมกันกับชุมชนท้องถิ่นในฐานะมหาวิทยาลัยกลุ่ม 3 ซึ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาท้องถิ่น เราจึงมีการบูรณาการการเรียนการสอนศิลปวัฒนธรรม และก็การวิจัยทำงานร่วมกันกับท้องถิ่นชุมชน โดยกิจกรรมที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดดำเนินการในครั้งนี้เป็นกิจกรรมส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์เพื่อการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนของจังหวัดมุกดาหาร โดยได้นำนักศึกษาสาขาวิชาดนตรี และสาขาวิชาอื่นๆ มาจัดกิจกรรมต่างๆ ให้กับทางโรงเรียน ซึ่งเป็นพื้นที่ในจังหวัดมุกดาหาร โดยเรามองว่าการจัดการศึกษานั้นเป็นรากฐานที่สำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจ และเกิดความยั่งยืนต่อไปในอนาคตครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นและประเทศชาติต่อไปครับ
โรงเรียนเทศบาล 2 วัดนิรมิตได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดมีโครงการได้อบรมนักเรียน เชิงปฏิบัติการวงดนตรีพื้นบ้านกองยาว ซึ่งได้รับความเมตตาและความอนุเคราะห์จากท่านอธิการบดีคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดเข้ามามีส่วนร่วมในการสอนนักเรียน จัดอบรมให้กับนักเรียน ซึ่งเป็นจากนักศึกษาเอกดนตรีของมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดซึ่งผลในการอบรมโครงการในครั้งนี้เป็นที่น่าภาคภูมิใจมาก เนื่องจากนักเรียนของโรงเรียนได้ประโยชน์ได้รับประสบการณ์ เป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นของนักเรียนที่ได้รับประสบการณ์จากคณาจารย์ที่มาสอนรวมทั้งนักศึกษาที่มาช่วยสอนเป็นอย่างยิ่ง ผลจากการได้มาฝึกสอนตั้งแต่ครั้งแรกจนวันนี้ซึ่งเป็นวันที่จะจบโครงการ ปรากฏว่านักเรียนสามารถทำกิจกรรมได้เป็นอย่างดี สามารถนำไปใช้ในงานประเพณีต่างๆ และเตรียมที่จะออกงานโดยเฉพาะงานประเพณีออกพรรษาเร็วๆนี้โรงเรียนเทศบาล2วัดนิรมิตก็จะได้นำนักเรียนของเราไปแสดงในงานในพิธีเปิด ในโอกาสนี้ผมก็ขอขอบคุณคณาจารย์ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดเป็นอย่างสูงที่มาช่วยอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้ความรู้ต่างๆ นักเรียนในครั้งนี้ ในโอกาสหน้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทางโรงเรียนเทศบาล2ของเราก็จะได้รับความอนุเคราะห์จากท่านเช่นเคยขอบคุณมากครับ